สวัสดีทุกคนครับผม EP นี้เนาะเราก็เดินทางกันมาถึงกลางฤดูกาลของศึกรีโวไทยลีกแล้ว โอ้โหแป๊บเดียวเองไวเหลือเกินสำหรับ EP นี้เราก็มีคิวต้องออกไปเตะเนาะเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดครับผมในบ้านของเชียงรายลีโอเชียงรายสเตเดียมโอ้โหจะมันตื่นเต้นขนาดไหน ไปดูกันเลยครับผม Let's go มาจัดตัวกันก่อนเนาะผู้เล่นโอ้ ผู้เล่นก็ฟิตทุกคนครับผมอย่างนี้ไม่น่าเป็นห่วงเนาะแต่ stamina ไม่ดีเดี๋ยวเอากิตดาการแมนพักแล้วกันเอาใครดี ผมเอาเฉลิมศักดิ์อักขีเนาะ stamina เต็ม พี่ตังของเรากัปตันทีมไม่ฟิตเลย งั้นเอาจัดมงคลทองคีรีเนาะยืนแทน พี่เจ เอาไว้นี่แหละยังใช้งานได้อยู่ รีโวไทยลีกนัดที่24เนาะ บีจีปทุมบุกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดครับผม นี่เจ้าบ้านก็มาในชุดสวยเนาะชุดสีส้มตัวเก่งของเขา ลีโอครับผม รวมกันมันกว่าโอ้โหลีโอทั้งคู่เลยนี่วะเนี่ย บีจีก็ลีโอ โอ้ดูไปดูมาเสื้อคล้ายกันนี่หมายเลย โอ้ยิงเสื้อของผู้รักษาประตูเนาะ เดี๋ยวจบ ซีซั่น เดี๋ยวจบ story นี้ผมก็จะขออนุญาตอัพ patch ใหม่เนาะ อัพชุดอัพนักเตะใหม่ เพราะว่าต้อนรับฤดูกาลใหม่ครับผม ที่กำลังจะมาถึง ก่อนที่เราจะไปถึงฤดูกาลใหม่เราต้องมาทำซีรีส์นี้ให้จบก่อนเนาะ โอเคครับผม เชียงรายมาในระบบ 4-4-2 เนาะโอ้กองหน้าเป็น อะไรอะ โบลิล่า บีจีปทุมครับผมมาในระบบ 3-4-3 เริ่มเกมเป็นเจ้าบ้านเขียนลูกเริ่มเล่น ลูกนี้ไหลมาสวย ออกมาที่ จักรพันธ์เอาไม่อยู่แล้วยิงปัดได้ ปฏิวัติคำใหม่ปัดได้ชนาธิป ดวลกันอยู่ ชนลพัฒน์บัวพันธ์เปิดฟรีคิกลูกนี้ ที่ลีออนเจมมองตั้งมาสวย ชนาธิปเห็นแล้วเล่นเร็วโยนมาสุพนัททันไหม ของหลังของเชียงรายเนาะสกัดทิ้งออกไป บอลทุ่มของบีจีมูซาชิ ซูซูกิ ข้างในมีชาวัต หลอกส่งมาให้ลีออนเจมส์ลีออนเจมส์โดนดักโอ้โหแน่นเหลือเกิน ปฏิวัติเปิด โหตรงกลางโล่งลีออนเจมส์ ยืนเล่นเลย <laughs> ไหลมาธนาทิพย์เติมแล้วลูกนี้ข้างในมีมูซาชิ เห็นแล้วช่องนี้โอ้โหลึกไว้หน่อยโอ้โห มองไม่ถึงแล้วครับ <laughs> สนุการ ชาวัต จะเสียฟาวไม่ได้นะลูก เข้าไปชะลอไว้แย่งได้สวย เอ้าลูกนี้ยังไงยิงปั่นโอ้โหเกือบโดนโอ้โหชาวัต บอลมันก็แก๊กแก๊กนะ ชาวัตเคลียร์ไม่ขาดครับผมลูกนี้ เราได้ปั่นโค้งๆโอ้โหถ้าโค้งอีกหน่อยนะ มีสิทธิ์เป็นประตูขึ้นนำเนาะ อธิคุณเล่นกับคิม 1-2 ไหลมาเฮ้ยอย่าให้เขายิง ยิงเบา <laughs> รอดไปชลพัฒน์ ไหลออกมาชนาทิพย์ตรงกสิน ตรงกลางมีโอ้โหแต่จ่ายไม่ดี ธนุการเอาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกชุดแล้วสวยโอ้โห บีจีเสียฟาวครับผมระยะได้ลุ้นเลย น่าจะประมาณ เกือบ40หลานะ ตรงนี้ อักขีครับผมโอ้โห เสียฟาวไป ฟรีคิกโดยคิม จิมินยิงโอ้โหลูกนี้คมด้วยชนคาน โอ้ยแล้วเคลียร์ไม่ขาดเอาอีกแล้วโอ้โหตอกส้นแล้วยิง โอ้โหต่อเนื่องเลยเว้ย ปฏิวัติคำใหม่ยังถือว่าอ่านคมอยู่อ่านดีอยู่ ดูตอกส้นมาแล้วยิง ไม่ใช่งานยากเท่าไหร่ คิมเจมิน เปิด corner เมื่อกี้ยิงฟรีคิกอย่างดีเลยเฮ้ยได้โคก ศิวกรชาวัฒน์ทันไหมชาวัฒน์บังไว้ โอ้โห ศิวกรจะปั่นนั่นน่ะรู้ทันหรอกโอ้ยชาวัฒน์ล้มจาน โชติพัฒน์ชนาทิพย์ตัน แข็งกันเหลือเกินวะเฮ้ย ระวังส่งนั่นไง ยิงโอ้โห โอ้โหพับสนามบุกครับผมเชียงราย ดู จับแล้ว ยิงไม่ได้เนาะแต่ไหลลูกนี้มา ไหลมา มูซาชิ ซูซูกิทันไหมโอ้โห วิกเตอร์คารูโซอ้าวพลาดอย่างนี้สวยที่โชกได้ หลอก หลอกสวย แทงมายิงลีออนโอ้โห อ้าวได้จุดโทษ โอ้โหเป็น มูซาชิครับผมโดนสไลด์ฟาวในกรอบจุดโทษเนาะ ใครเป็นคนสไลด์วะ อาจจะเวกเตอร์คารูโซ่ปะ อ๋อคารูโซ่ครับผม อ๋อเป็น กัปตันทีมเนาะ มาดูจุดโทษลูกนี้ มูซาชิ ซูซูกิดวลกับสารานนท์ ลองยิงไปทาง ขวาแล้วกันย่องมา แล้วยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่เหลือ มูซาชิ ซูซูกิ บีจีขึ้นนำ 1-0 นี่ มูซาชิ หรือว่าผมยิงมันประตูอ่านทางถูกนะ แต่ช้าไปหน่อยก็ เป็นศิวกร ที่เป็นคนทำเสียจุดโทษเนาะ ต้องขออภัยครับผมโอเคครับผมจบครึ่งแรกเนาะ เป็น BG ขึ้นนำ1-0 เปอร์เซ็นต์การครองบอลโอ้โหเป็นเชียงรายเหนือกว่าเนาะ เหนือกว่าเยอะเลย 62% ไหลออกมาเอาคิมโดนหลอกสุริยาแสงมุ้ยจะเปิด คอร์สเข้ามา <laughs> ได้มงโอ้โห เข้ามือปฏิวัติคำไหมวันนี้ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเนาะปฏิวัติคำไหม ศิวกรอติคุณโหแดนกลางเขาดีวันนี้ แต่กลางหลังเราก็ดีเอ้าไม่น่าพูดเลย <laughs> สนุการทันไหมเติมมาแล้ว มันออกไป โหเป็น corner ของเชียงราย สนุการโดนเปลี่ยนออกเนาะเอาฟิลิปเป้ลงมาแทน ชลพัฒน์ทันไหมโอ้โห เกือบโดน ปฏิคุณหม่งนะเมื่อกี้ มองออกไปเยอะครับผม เปิดลูกนี้มาลีออนเจม เป็นบอลของเชียงรายปะหันมาเจอ คิมอ้าวติด ยังไม่พ้นเขตอันตราย <laughs> เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหโดนจนได้ BG โอ้โห โอ้โห โบนิล่าครับผม ลูกนี้ ไม่เข้าใจกันนะกองหลัง เนี่ยจังหวะตรงนี้ปล่อยให้เข้ามาเนาะจักรพันธ์ไพสุวรรณโอ้โห เกมกลับมาเท่ากัน ชาวัฒน์ ฉัตรมงคล มันไม่มีพี่ตังเล่นยากว่ะวันนี้ ดูตรงกลางจ่ายบอลไม่ดีเลย ตัดฟาวก่อนเนาะ ศิวกรเก็บหมดเลยเว้ย สไลด์ขวางไว้จาน กรรมการย้อนกลับมาให้เชียงรายครับผม โอ้โหใบเหลืองแรกของเกม จักรพันธ์ไพสุวรรณ โอ้โหเข้าแรงจริง เข้าที่คนเลยลูกนี้ ฟรีคิกระยะอันตรายเนาะ ติดกำแพงรอดไป โชติพัฒน์ ติคุณจะเข้ามาเองจะลวง ไปไม่ได้ขึ้นหลังมา ระวังอย่าให้ยิงสวย สารัตอยู่เย็นโอ้โหจ่ายไม่ดีแล้ว เสียฟาวอีกต่างหาก โอ้โหใบเหลือง2ใบติด ชันลงพรมสีแก้วครับผม อาจารย์ก็ให้ง่ายเกิน ทดเวลา3 นาทีเนาะ โอ้ดูเหมือนว่า น่าจะ จบเพียงเท่านี้เปล่า แต่เชียงรายยังได้ลุ้นอยู่เอ้ยเราได้มง เราไปได้ ไปสวน จบเกมครับผมเสมอกันไป1-1 เนาะเสมอกันแบบจืดชืด <laughs> ชลบุรีแพ้โอ้โหหนองบัวพิชยะ3-0 พีทีประจวบแพ้ราชบุรีมิตรผลครับผม3-0เหมือนกันบุรีรัมย์เนาะโอ้โหจี้จุดเข้ามาแล้วชนะ 1-0 โปลิศเทโร ทูแบงคอกเสมอ 2-2 กับขอนแก่นโอ้โห นครมาด้า FC ครับผม แพ้เมืองทองยูไนเต็ด3-0เนาะโหการท่าเรือโหดถล่มสุโขทัยไป4-0ลำปางเสมอ กับลำพูนวอริเออร์เนาะ0-0ครับผมตารางคะแนนตอนนี้โอ้โห บุรีรัมย์ขยับเข้ามาแล้วเหลือ7คะแนนเนาะอย่างนี้ค่อยลุ้นมันหน่อย นัดที่2ของ EP นี้ครับผม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมามาด้า FC ครับผมไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ Let's go นัดที่25ของรีโว่ไทยลีกเนาะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมามาด้า FC ครับผม กลับมาเล่นในบ้านแล้วเพิ่มความมั่นใจมาดูกันว่า BG จะสามารถเก็บ3แต้ม หนีบุรีรัมย์ได้หรือไม่ โอ้โหทรงผมเท่ว่ะ เจ้าบ้านครับผมมาในระบบ 4-1-2-3 เนาะ กองหน้าเป็น มูซาชิ ซูซูกิ สุวรรณเหมือนตาธนรงค์พรหมศรีแก้วครับผม ฝั่งนู้นมาในระบบ 4-3-3 เนาะโหกองหน้าเป็นธีโรจน์ชัดทองเนาะ โห ตัวเก่งยุคซิโก้นะส่วนหน้าคนนี้ วันนี้ได้รับหน้าที่ครับผม กีฬากาแมนนะยืนเฝ้าหลังให้บีจีปทุม เริ่มเกมคิกออฟ กีฬากาแมน มาที่จักรพันธ์ ชานรงค์ ตรงกลางมีลีออนเจมส์ ลองหยอดลูกนี้มา ชาววัด ได้ฟาวครับผมโอ้โห2 นาทีได้ฟาวเลยเว้ย หรือว่าแฮนด์บอลวะ โอ้โหแฮนด์บอล ใช่ไหม เอ้าแต่ภาพมันเหมือน เราได้ฟาว โอเคจักรพันธ์ ลองสองลูกนี้ ยิงโอ้โหติดบล็อก ชาววัดลองปั่น โค้งไม่พอ โอ้โห สารัต แหวกสวย พามาเองแล้วออกมาที่ลีออนเจมส์ ชานรงค์ เข้าในมาสวย มันไม่ถึง ยังมีสารัตเก็บได้ มาที่ ชวัตยิงโอ้โหติดบล็อก บีจีบุกต่อเนื่อง วัฒนาการคอร์สลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกอีก เป็น corner สารัตอยู่เย็น เปิดมา สุพนัทโคก บอลมันไกลไปนะมันเบาชวัตอีกทีนึง บังไว้แล้วแทงต่อมาที่ชนรงค์ไปไม่ได้ ไม่ล้ำจักรพันธ์เติมสวยแล้วคอร์สลูกนี้มาโมตชิโคกย้อนหลัง บอล โอ้โหเข้ามือเกียรติศักดิ์อีกแล้ว สารัตอยู่เย็น จักรพันธ์ ชานรงค์ปลายเข้ากลางมายังอยู่ที่ชานรงค์แล้วข้างหน้าเพื่อนขอมูซาชิได้โขกไหมโอ้โหกองหลังเขา มีแต่ต่างชาติสูงๆทั้งนั้น สีโรด จะสวน สารัตตัวเล็กกว่าแต่ดักได้ โอ้โหใจชนอาจารย์ไม่ให้ฟาว กิตดากาแมนต้องเข้ามาปั๊ม แล้วลูกนี้เปิดมาเฮ้ย แทงแล้วสีโรด จักรพันธ์ช้าเกือบโดน จักรพันธ์อีกแล้ววันนี้ EP นี้เป็นอะไรวะเนี่ย ดูสีโรดโอ้โห บอลเริ่มเป็นฝั่ง ของนครราชสีมาเนาะเริ่มไปทางเขามากกว่าแล้ว ชานรงค์สวยลูกนี้ยกมาให้มูซาชิหลุดครับผมหลุดแล้วยังไง ยิงเรียบร้อยโอ้โห บีจีขึ้นนำ 1-0 โดยมูซาชิ ซูซูกิ โอ้โห เป็น assist ของชาตรงค์พรหมศรีแก้วเนาะ แทงลูกนี้หลุดหายเลย ดูลูกนี้แล้วชานรงค์แทงยกมาโอ้โห หลุดหมด แล้วเจ้าตัวใช้ความแข็งแกร่งแล้วเบียดบังเข้าไปยิง อ้าวบอลมันอยู่ที่ชานรงค์ยกอีกทีนึงหลุดไหมคราวนี้ เกือบ โอ้โหบอล เข้ามือเกียรติศักดิ์ จบครึ่งแรกครับผมเป็น BG ขึ้นนำ1-0เนาะ เปอร์เซ็นต์การครองบอลโอ้โห BG ครองบอลดีกว่านะ 60% สวยดักได้เป็นบอลส่วนของ BG สารัชอยู่เย็น พาทัวร์ขึ้นมาเองเลยไป ไปแล้วมาวิ่งทับกันทำไม มูซาชิไม่ล้ำ ไม่ล้ำ แต่ไปไม่ได้ สุพนัทคอร์สมาลีออนเจมโอ้โหวาวสองเอ้า ยังไง จักรพันธ์เตะทิ้งมาโอ้โห สีโรดโอ้โหไม่น่าเตะเข้าไปเลยน่าจะเตะออกไป ยิงโอ้โห ดีว่ายิงไม่ตรงกรอบเองเนาะ โอ้โห ลูกนี้ปฏิวัติคำใหม่แบบเหมือนจะหมดสิทธิ์แล้ว เป็นบอลส่วนของบีจี ข้างหน้ามูซาชิโอ้โหแทงผิดอีก มูซาชิ ยังไงแล้วยิงโอ้โหยังปัดไปได้ โอ้โห ไม่ยิงไปเสาสองเนาะ แม่ยิงเสาแรกซะงั้น ถ้ายิงไปเสาสองไม่เหลือ อ๋อเขาถนัด ซ้าย คอนเนอร์โดยสารัชอยู่เย็น มูซาชิได้โขก พัฒนาการ ออกมาที่ลีออนเจมส์ร้องสองติดบล็อก จักรพันธ์มาที่ชานรงค์ ชานรงค์ดวล แล้วก็แทงมา เติมแล้วคอร์สเข้ามา โอ้โหสุพนัท บีจีครับผมเปลี่ยนสีตัวเนาะเอามุสุกิออกเอากรวิทยาสาเข้าเนาะ เอาชาวัตออกเอาณัฐพลวรสุดลง เอาลีออนเจมออกเอาฉัตรมงคลทองคีรีเข้า แล้วก็เอาจักรพันธ์ไพสุวรรณออกส่งนาคินวิเศษชาติลง นาคิน ออกมาที่ชนรงค์ ฉัตรมงคลโอ้โหใจบอลไม่ดูกันเนาะย้อนหลัง สารัตดักได้สวย ฉัตรมงคล เห็นชานรงค์วิ่งละสวยลูกนี้ โดนกวาดได้อีก ทด2 นาทีนะ เฮ้ยพัฒนาการทันไหม จิตราการแมน เตะทิ้งออกมา โอ้โห ยังเป็นบอลของเชียงรายเฮ้ยลูกนี้ ปฏิวัติออกมาทัน โอเคครับผมจบเกมเนาะเป็น <laughs> BG เฉือนชนะไป1-0โอ้โหถึงกับทะเลาะกันเลยเว้ย1ประตูมาจากมูซาชิ ซูซูกิคนนี้เลย ไม่ใช่กีตากาแมนนะ <laughs> โอ้โหบุรีรัมย์แพ้ขอนแก่นครับผม ทำให้ตอนนี้ เราหนีห่างเยอะโอ้โหหนีห่างไปเป็น10แต้มแล้วนะเหมือนเดิมโอเคครับผม EP นี้ผมก็ขออนุญาตตัดจบเลยเนาะถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวนัดหน้าเราก็มาเจอกับศึกใหญ่เนาะเจอกับการท่าเรือโอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย